ครับ
จังหวะลำเพลินเลยนะคะ ให้สนุกสนานกันได้เลยนะคะ อันนี้คุณตีวุฒิพงษ์นี่มีเชื้อสายจีนนะคะ
อ๋อครับ ก็เดินได้ตามสบายเลยนะครับจะเซิร์ฟมาก็ได้
ตามสบายนะคะจะเซิร์ฟมาก็ได้ตามสไตล์แล้วนะคะคุณภัทรประภาเปิดคำค่ะ
จะฟ้อนรำก็ได้ นะครับ
นะคะเป็นคู่เปิดเวทีของเรานะคะ
ครับ อันนี้ท่านมีเชื้อสายจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า โอ้โห ท่านสุภาพบุรุษหมุนเลยนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้นะ มาแบบว่ารอสวัสดีสวยๆคร
โอ้นะคะมาในชุดสีม่วงเลยนะคะทั้งัคู่สามีภรรยานะคะ
บ
โอเคนะคะให้คลึกครื้นกันเลยนะคะโอ้ thank you thank you very much ในชุดสีม่วงนะคะคุณสลิดาและคุณกุนเทอร์คาวาสนีค่ะ
เริ่มโชว์ลวดลายแล้ว
from เยอรมันค่ะ
เอาคู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปนะคะคุณอุไรแฮงโก เดยองจากประเทศฮอลแลนด์ค่ะ
ฮอลแล นด์
ฮอลแลนด์ from Holland
เหมือนนักฟุตบอลเลยนะ
โอ้ดู smart เลยนะคะ
สูงใหญ่เลยนะครับ
คุณภรรยาก็
มาในชุดสีชมพู
สวยด้วยผ้าไหมแพรวาสีชมพูนะคะคุณพกาวดีและมิสฮันบูเลจากประเทศเยอรมนีค่ะ
โอ้โห
ค่ะสวยด้วยผ้าไหมแพรวานะคะโอ้ปักเลื่อมได้สวยงามมากเลยค่ะ
ภรรยาก็สวยนะครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากประเทศอังกฤษค่ะ from England
ครับโอ้
ค่ะในชุด
มาในชุดแดงน้ำเงินนะชุดไทยนะครับ
ผ้าชุดไทยนะคะชุดไทยนะคะ
ทางภรรยาบอกว่าอย่ายางเร็วอย่ายางเร็ว
จังหวะนิดนึงนะคะ โอ้อย่างนั้นเลยล่ะคะ
คืออย่าเดินเร็วนะครับ
ค่ะค่ะ
เอ้ ได้ยินไหม
อันนี้ก็สุดสวยด้วยผ้าไหมแพรวานะคะเป็นชุดนะคะชุดทำงานนะคะตกแต่งนิดนึงนะคะแต่ลายเป็นผ้าลายไหมแพรวาค่ะ
สวัสดีนะครับ ครับ ครับ เป็นคู่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ
นะคะจากประเทศเยอรมนีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
อย่ายางเร็วอย่ายางเร็ว
คอยเดอร์อินริค่ะ from เยอรมันค่ะในชุด
ค่อยๆย่างค่อยๆย่าง
ผ้าไหมแพรวาสีชมพูนะคะ
อย่ายางเร็วอย่ายางเร็ว
สามารถ พาสามีเซิร์งได้เลยนะคะ
ค่อยๆย่าง
โอเค นี่ค่ะ นะคะสวยงามและหล่อนะคะหล่อด้วย
อาจารย์สิริวัลพูดชัดเจนมากเลยนะอาจารย์สิริวัลเนี่ย
ผ้าไหมแพรวานะคะแล้วก็ คุณภรรยาก็สดสวยด้วยม่วงนะคะผ้าไหมแพรวาสีม่วงค่ะ
วันนี้มาในโทนสีม่วงนะครับครับผม
เซเรนเซนนะคะ from Denmark ค่ะ
จาก เดนมาร์ก
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ โอเคค่ะโอ้สนุกสนานกันเลย
เมืองโคนมเมืองโคนม
อ๋อ
เดนมาร์กโคนม
โอเค I see I see นะคะ
โคนม
ค่ะจากประเทศเดนมาร์กค่ะขอบพระคุณมากค่ะ คนต่อไปนะคะคุณแว่นแก้วและคุณพิเชลเยนเซน from เยอรมนีค่ะ
เยอรมนี
ค่ะ
เมืองเบียร์เมืองเบียร์
โอ้โหรู้มาเลยค่ะ
ผมไปบ่อยครับเมืองเบียร์เยอรมนี
ค่ะ เหรอคะไปบ่อยเหรอคะ ค่ะคู่ต่อไปนะคะ
อ้าวตอนนี้
ค่ะนะคะนี่ผ้าแพรวานะคะตัดเย็บได้สวยงามทั้งคู่สามีภรรยานะคะ
ค่อยๆย่างค่อยๆย่าง อย่าย่างเร็วเยอะสิลม
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้
ค่ะคู่ต่อไปนะคะชนะ from Ireland ค่ะ
อ้าววันนี้ มาในชุด
ค่ะจากราชภัฏกาฬสินธุ์นะคะ
สีโอโลสีโอโล
ค่ะเป็นผ้าที่ตัดเย็บด้วยผ้าแพรวานะคะสวยงามมากเลยค่ะ
มีการมอบดอกไม้ให้ด้วยนะครับนี่
อ้อมีช่อดอกไม้ให้ด้วยนะคะ
มีกำลังแรงใจเยอะเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะชาเวจากอังกฤษค่ะ
จากอังกฤษ
ค่ะสีชมพูเลยนะคะ
ถ้าพูดถึงอังกฤษนี่นึกถึง
นึกถึงอะไรคะ
ตางูตางูอังกฤษตางู
โอ้ โอ้ย โอ้สวยงามมากเลยค่ะสนุกสนานค่ะสไตล์อีสานบ้าน่เราค่ะ
โอ้โหเซิร์ฟมาอย่างสวยเลยครับ นี วัฒนธรรมไทยไม่ทิ้ง
ใช่ค่ะ
ส่วนสามีงงสามีงง
เอ๊ะเมียคุณทำอะไรวะไปนะคะคุณสิริวัลและคุณเครกโรเจอร์
โอ้ภรรยาทำอะไร
from Canada
สิริวัลไม่ใช่แก้วเพชรก็
No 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 มี อ๋อนะคะชุดแพรวาสั้นนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ระวังตกเวทีระวังตกเวที
ค่ะ นี่คุณสิริวัลและคุณเครกโรเจอร์จากประเทศแคนาดาค่ะ
ไอ้คู่นี้น่ารักนะครับเสริมมาตลอดเลย
อ้าวมันอยู่ในเลือดอยู่แล้วชาวอีสานต้องสนุกสนานค่ะ ต่อไปนะคะคุณวารี and ชาลีโกจากอังกฤษ ค่ะมาสี
มาในชุดสีเหลือง yellow
แอสซี่ and ชมพูค่ะ
เอ๊ะ and ชมพู่มีเหรอ
ชมพู นะคะคุณวารีและคุณชาลีโกค่ะจากประเทศอังกฤษค่ะ คุณวริยาพรและคุณริชาร์ดบอน from America
เออ
อยู่เฉยๆต้อง oh you can dance okay
เออ
yeah yeah yeah
อย่าเดินซื่อๆอย่าเดินซื่อๆเต้นไปน้ำเต้นไปน้ำ
Oh happy birthday to เป็นวันเกิดของเขาด้วยนะคะคนนี้ Free from Sweden ค่ะ
รู้สึกว่าพิธีกรจะสนุก สวีเดน ลักษณะการเดิน จะเดินไม่ห่วงภรรยาจะเดินออก
โอเคโอเค
โอ้ happy birthday โอ้เต้นเหมือนโคโยตี้
Yeah, oh yeah. โอ้ ปรบมือให้เป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
เชิญ
โอ้ น่ารักมากเลย คุณสว่านและคุณร็อกโอเกะโคโรเบอรีนะคะ
โอ้เหมือนไก่ย่างห้าดาวไก่ย่างห้าดาว
จากสวีค่ะแดเนียลไซจากอเมริกาค่ะ
เอา อเมริกา
ค่ะ คุณกันที่มานะคะ มาในชุดผ้าไหมแพรวาสีชมพู ค่ะสวยงามมากเลยนะคะ แต่ละชุดเนี่ยนะคะ
ครับ ชุดไทยนะฮะ
ตัดใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะโอ้นายแบบเราสุดยอดเลยค่ะ
ใส่เมื่อไหร่ก็สวยเมื่อนั้น ครับ สองคนมาเรียบร้อยแล้ว
Free from America ค่ะ
อเมริกา โอ้วันนี้อเมริกาเยอะ
Yeah.
เป็นลักษณะการเดินและการจับมือเหมือนอยู่ในโบสถ์
โอ้โอ้เย่โอ้โอ้โอ้เย่ปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
กำลังจะแต่งงาน โอ้
สมบัติและคุณแดรี่ดุส
สนุกสนาน
from England ค่ะ
เองแหละ โอ้
โอ
ไหว้กันด้วยไหว้กันด้วย
้ โอ้เย่
โอ้วันนี้
แหมดนตรีจังหวะอีสานของเรายิ่งนั่นสนุกนะคะ
วิ อาจารย์ศิริวัลครับดูทางเจ้าบ่าวนะฮะทางสามีนะครับใส่ชุด
หนวดสวยอ่ะ
โจงกระเบนเลยนะครับแบบไทยๆ
หนวดสวย ค่ะ
โอ้ เหมือนเต้นอยู่หน้าห้างหมอลำซิงเลย
ค่ะคุณอนงโภคาสมบัติและคุณแบลลี่ดุสค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้วันนี้มาในชุดผู้ไทย ทั้งโอ้โห
ต่อไปนะคะ คุณสุภัตราและมิสเตอร์เจอราร์ดคอกค่ะ จากเยอรมนีค่ะ
เยอรมนี
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ ค่ะและมิสเตอร์เอียนเบเล่ from อังกฤษนะคะ และก็น้องจัสมินค่ะ
โอ้ มากับลูกสาว
สวัสดีค่ะ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ลูกสาวสวยมากเลยนะครับ
ต่อไปนะคะ คุณดามาและคุณไมเคิล โอ้ น้องอะไรเนาะน่ะ กระโดดโลดเต้นเลยน่ารักมากเลยนะคะค่ะ
ดีใจนะฮะดีใจมากเป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะครับ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
จะเต้นตลอดเวลาเลย
ต่อไปนะคะคุณซันเฉียวจีและมิสเตอร์มามิงมิง from China
เซียวจี
เยอะ โรงเรียนอนุกูลนารีค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะไม่ใช่แฟนกัน ใช่หรือเปล่า
เป็นเพื่อนกันนะครับผม
เป็นเพื่อนกันนะ
อนาคตไม่แน่ครับ
ต่อไปนะคะคุณกลันส์แม็กเฟลนะคะจากประเทศอังกฤษและคุณจัสตินแมคคอยจากอเมริกาค่ะ
ไม่กล้า
โรงเรียนนุกูลนารีส่งเข้าประกวดโน่หล่อไหมคะโอ
ครับ
้
ใครเป็นภรรยาใครเป็นสามี
no no single single
ดูไม่ออกว่าใครเป็นภรรยา
แอนนี่ and Mr. Cryer จากอเมริกา อันนี้มาจากโรงเรียนอนุบาลค่ะ
มาจากท่านวัฒนธรรมจังหวัด
มาจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดเลยนะคะ
โอ้เพิ่งรู้วันนี้เอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคู่สมรสนะคะ
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะ อ๋อครับแต่ว่าเป็นท่านให้เกียรติเดินแบบด้วยนะครับ
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเรานี่เองนะคะ
โอ้น่ารักมากเลย
ค่ะแอนนี่และมิสเตอร์บัญญัติค่ะ ต่อไปนะคะคุณทัศนียาและคุณฟรานซ์จากออสเตรียค่ะ อ๋อมาในเชือกลายไทยค่ะ
อันนี้ก็มาแบบชุดสบายๆนะครับ
ค่ะใส่แล้ว
อ้าวสามีบอกว่าหมุนสกอน
ช้าจากอังกฤษค่ะ โอ้แนวมากเลยอ่ะ
คู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
28แล้วค่ะคู่ที่29ต่อไปนะคะคุณคุณัญญาจันทร์สุวรรณและมิสเตอร์เปียสันนะคะ
อ๋อแล้วครับ
ส่งมาร่วมในงานนี้ค่ะ
ส่วนผู้เดินแบบสุภาพสตรีล่ะครับ
คุณพิกุลเขจรศาสตร์และคุณธีรวรรณ ธัญมนเขจรศาสตร์ค่ะ
ท่านวัฒนธรรมเชิญชวนให้พี่น้องนานาชาติช่วยรำวงด้วยนะครับ นะครับจะได้สนุกสนานบนเวทีนะครับ เชอะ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 
สวัสดีค่ะ นะคะตอนนี้นะคะตอนนี้ก็มาร่วมกันแสดงแบบนะคะด้วยผ้าไหมแพรวาที่สวยงามเลยนะคะ ถ้าคุณแม่คุณลูกสุดสวยมาด้วยอนาคตจะเป็นลูกเขยหรือเปล่าเนาะนี่นะ
โอ้
ค่ะ คุณพิกุ เขจรสารและก็ธีรวรรณธัญมูลเขจรสารและมิสเตอร์ นันรักษาค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น หนุ่มไทย สาวไทยนะคะที่มาร่วมนะเป็นเกียรติกับงานของเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมิสเตอร์ อัปเปอร์เนเกอร์ ซากิ from Ghana
กานา
และคุณ สุภัตราจากวัฒนธรรมจังหวัดของเรานี่เองค่ะ
โอ้เปิดตัววันนี้
ช่วยส่องไฟให้มากๆนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ มาหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะคุณประนอมและคุณขานทรีเบลจากออสเตรียค่ะ ค่ะมาผ้าไหมแพรวานะคะ ค่ะต้องให้ทุกท่านได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่าผ้าไหมแพรวาของเรานี่สวยสดงดงามอย่างไงนะคะ
ครับผม ฮะ และพี่น้องนานาชาติก็ นิยมสวมใส่กันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะคุณกิติยาพรและคุณเดวิดไม่ใช่อังกฤษตางูนะคะ ประเทศอังกฤษค่ะ ต่อไปนะคะคุณปัญญาและคุณไคส์เฮาส์วีจากประเทศออสเตรเลียค่ะ
สุดเพี้ยน
ค่ะ
ภาษาอะไรดีสุดเพี้ยน
นะคะ
นะครับ
ดนตรีขอสกาเลเก้เลยนะคะสกาเลเก้มาเลยเอ้า
ดนตรีครับ
สนุกเต็มที่เลยค่ะ สนุกเต็มที่เลยค่ะ เต้นละแม่โอเค you can dance เป็นลำวงไปเลยค่ะหนึ่งรอบค่ะ ให้สนุกสนานกันเลยค่ะขอเชิญคุณตีนะคะช่วยนำหน่อยค่ะตามเลยนะคะตามเลยค่ะ โอ้โอ้